ตั้งแต่มาเนี่ย พี่เตรียมมาให้แล้วแต่ว่าไม่รู้เขาหิ้วไปไหน
อะไร
ไม่เป็นไรครับ
ไปให้หนังอยู่เนี่ยมันหนัก ไม่ หรือว่าจะของก่อน เนี่ย พวกนี้เลยมันไฟก็ลงลามไป
ใครอ่ะ
ลูกอะไร นี่
แก่แล้วแหละ
จะเจาะตกไป
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาแล้วนะไปบ้านแล้วอ่ะ
ไปกันได้ลงรางฮะไว
โอ้ยนั่นคนเออพานะมันเป็นยังหรอก
ไม่อยู่แล้ว
โรงพยาบาลครับไม่ได้
ประดับของแม่กับแม่แล้ว
นะไม่หาดิ
วินเดียวนะ
บอกเกี่ยวกันนั่นน่ะบ่มีปัญหาหรอก
เปลี่ยนให้มันไว
โอ้ย
เรียก
ปล่อยเถอะ
เดี๋ยวมีตังค์หรือเปล่าล่ะ มีตังค์ไป
สองใครเนี่ย
เขาตังค์
สองนี้นะเด็กเน้นลืมเปล่า
ใส่กระเป๋าแม่ของเนี่ยเรามาให้นี่ถ้าไว้นี่
บอกบอกแกหน่อยดี
ความบานของ แสดงเสียนั้นเลย
นอนดีแล้วเนี่ย
ได้นอนดี
ที่รถไป
เขาความมันเลยแต่ก่อนมันก็นั่งความโม ข้างกระดก คือเด็กเขาก็ส่งให้ความ
ลงลาดข้างนะ
เขาก็ได้ ก็ได้
พ่อไปบอกได้แหละได้งั้นนะเอารูปอ่ะ
พี่ดีไหม
รูป ไม่ดีไม่ต้องถ่ายรูป
ก็ตายไล่
ให้แม่ก็ได้แม่จะได้กลับไปอยู่ที่บ้านเลยแม่มีแต่คุณให้คุณนะ
บอ
ดัน
เอากลับบ้าน
ดัน
กลับไปเลยไปบ้านเลย
ดันไปก่อน ดันก่อนดันเลย อยู่ลง อยู่ล่างดิ เออดันไป ดันไปเพิ่มเลย ดันเข้าไป
น้ำไอ้ลูกไว้ได้
เอา
ไอ้ดีจะได้ลูกดี
โยกก่อนเมื่อกี้ดันพลาดนะ เอา
ดึงมาไม่กระแทกเข้าไป
ดึงเออ
ดึงมาไม่กระแทกเข้าไป
ดันแรงเอาเปิดแรง
พอแบบว่าไม่พอ
แค่นั้นแหละไม่พอประตูปิดไม่ได้ ดึงออกมาก่อนดึงออกมาก่อน
ดึงมาก่อน แข็ง
เอาดันไป เออ
เออเฮียเรา ไปแน่เฮีย บอกมี
เอาใส่ไป มีที่แกชอบ
วันนี้ก่อนเอาไว้
เมธา ทำบุญให้ร่างก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่นี่คนนี้
ให้แล้วกันเนี่ย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยว งานเสร็จ รู้ไม่ขอกลับบ้านแล้วครับผมจะต้องหันหลัง
แล้วผ้าที่ใส่ไปนี่ชุบน้ำมันใช่ป่ะ
บ้าบ้าใช่ใช่
ไม่ใช่ผ้าที่ลุงวางไม่ใช่ชุบน้ำมันหรือเปล่าน้ำมันใช่ไหม
น้ำมันเดี๋ยวถ้าติดไฟเสร็จแล้ว
ใส่ใส่ใส่ผ้า
แก้ให้ลุงแดง
กดด้วยครับผมจะดึงไฟจมูก
ให้หลบ
ลง
ลงมาเด้อ